เสนอ
ถ้าคุณแน่คุณต้องไม่แพ้เด็กเด็กถ้าคุณแน่คุณต้องไม่แพ้เด็กเด็กประถม
สวัสดีครับและนี่คือรายการถ้าคุณแน่อย่าแพ้เด็กประถมสนับสนุนรายการโดยไมโล three in one ซีเรียลผสมธัญญาหารและยูสลินเดอร์โมพิริไฟเออร์ครับ และตอนนี้นะครับเราก็ยังอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ใช่หรือเปล่า ครับสวนสัตว์เชียงใหม่อากาศเป็นไงพี่บอยอากาศเป็นไงครับ
อากาศกำลังดีครับตอนนี้คือกำลังเย็นๆนะ
อ่า เย็นๆตอนนี้เนี่ยพี่บอยอาจจะรู้สึกหนาวแล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าผ่านมาแล้วสิบข้อ
ครับ
สิบข้อเนี่ยห้าหมื่นบาทแล้ว
ครับ
นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะต้องถามพี่บอยนะครับเพราะว่าเงินรางวัลเนี่ยเราจะมอบให้กับโรงเรียนพุทธิโสพลอยู่ตรงไหนเอ่ย ซึ่งณตอนนี้เนี่ยสิบข้อผ่านไปแล้วนะครับไม่ได้สอบซ่อม ห้าหมื่นบาทแน่นอนให้กับโรงเรียนณตอนนี้นะครับ แต่ก็ต้องถามพี่บอยแล้วครับว่าแจ็คพอตเนี่ยจะเล่นหรือไม่เล่น เราจะให้ดูหมวดก่อน แล้วดูซิว่าจะเล่นหรือเปล่านะครับถ้าไม่เล่นก็หยุดอยู่ที่ห้าหมื่นนะครับถ้าเปิดคิดว่าจะเล่น เปิดคำถามมาตอบได้เลย ห้าหมื่นนี่กลายเป็นหนึ่งล้าน แต่ถ้าเราบอกขอเป็นช้อยแล้วกันตอบถูกห้าหมื่นกลายเป็นหนึ่งแสน แต่ถ้าตอบผิดนะครับ ห้าหมื่นเหลือหมื่นห้า เข้าใจนะครับ
เข้าใจครับพี่กดดัน
และคำถามในรอบแจ็คพอตนี้นะครับ ก็เป็นคำถามในหมวดของ สังคมศึกษาครับ
พูดตรงๆเลยนะว่าใจจริงๆแล้วผมอยากจะหยุด
ครับ
ใจจริงๆอยากจะหยุดแต่น้องๆทุกคนแบบบอกให้ผมเล่นไง
อยู่ที่ใจใจของพี่บอยแล้วล่ะตอนนี้
เล่น
อ้าวเล่น พร้อมไหมครับมานี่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 เลยมานี่เลย พร้อมไหมครับ
พร้อมก็ได้พี่
นะครับ ถ้าพร้อมนะครับเราไปดูคำถามครับ
เดี๋ยวแล้วเอา
การส่งสคสในเทศกาลขึ้นปีใหม่ เริ่มมีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลใด
นั่นไง หนักเลย ชอยชอยฮะ
ขอช้อยเลยนะ
ขอชอยครับ
เอาช้อยมา กอไก่รัชกาลที่สามขอไข่รัชกาลที่สี่คอควายรัชกาลที่ห้างองูรัชกาลที่หกและจอจานรัชกาลที่เจ็ด
ส่งสคส ได้หมื่นห้าแน่ๆไปรษณีย์รัชกาลที่ ที่ที่ที่ห้าก็เป็นเริ่มรถไฟ อืม ผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วง ท้ายๆหน่อยนะผมว่านะ ตอนนี้ผมคิดระหว่างข้ององูข้อจอจานนะพี่ รัชกาลที่ห้าน่าจะเร็วไปนิดนึงกับ กับการส่งสคส เออ เอา
เอามาว่ามา ว่ามา ครับ
ขอให้ถูกแล้วกันนะจะได้ให้น้องๆเขาเนาะ
ครับ
ขอเป็นรัชกาลที่ ที่เจ็ดครับ จอจานเลย
เจ็ดนะครับ
ผิดแน่เลย
พอตอบปั๊บเพื่อนๆอยู่ข้างล่างนี่ ขัดใจวัยรุ่นจริงๆนะครับ ใครคิดว่าถูกบ้าง เน่เห็นไหมมีเพื่อนครับ ใจเริ่มชื่นแล้วเอามานี่มายืนนี่มานี่มาดูมาดูผลงานตัวเองนี่ ผมอยู่นี่ พาคินหนิงเนี่ยเด็กเชียงใหม่มาเนี่ยมายืนนี่ มาเลยลูกมา พี่บอยยืนนี่ มายืนเนี่ย
อยากได้เท่าไหร่ลูกสงสัยได้หมื่นห้าเนี่ยลูกเอ้ย
พี่บอยยืนนี่
พี่ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อะน้อง
ก็พากินก็เป็นตัวแทนมานะครับ ถ้าถูก หมื่นแสน ถ้าผิดหมื่นห้า และที่ตอบมานั้น
ผิดแน่เลย
ผิดครับ
เหลือหมื่นห้า
ครับเอาอย่างนี้มีให้ไหนๆมาถึงเชียงใหม่แล้วเรามีโอกาสให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฮะ
ปรึกษากัน สามคนเนี่ย
อ่า
นะ ตัดหกออกให้ ตัดสามออกด้วยอ่ะ
อืม
เหลือสี่กับห้าถ้าตอบถูกหมื่นห้าเอาไปห้าหมื่น ตอนนี้ไม่สี่ก็ห้า
นั่นไง
อ่านั่นไงอ่า
ผมให้น้องตัดสินใจเลย
เออ
เอาตีกันละ
อ่าไม่สี่ก็ห้าแล้วตอนนี้
สี่ก็ได้สี่ก็ได้สี่
อันนี้เขาสลับกันอีกแล้วครับ
สี่
ยิงฉบไหม
สี่ สี่
เอาโอเคขอตอบแล้วกัน ขอตอบว่ารัชกาลที่ สี่ครับ
<laughs> มีเสียงเย้อีกแล้ว
ไปละ
มานี่มานี่มานี่เลย ตอบว่าอีกครั้งนะครับ อีกครั้งพี่บอยเอาชัดๆ
สี่สี่ สี่ครับ
ตอบมาแล้วว่าสี่นะครับ และสิ่งที่ตอบมา <laughs> อ่า
ถูกไหม
จากหมื่นห้าที่มีอยู่ในมือนั้นจะยังอยู่เท่าเดิมหรือจะถับขึ้นไป นะครับ และที่ตอบมานั้น ห้าหมื่นบาท ก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธิโสพลนะครับคุณไพบูลย์พุทธวงศ์ครับขอเรียนเชิญครับเป็นตัวแทนรับมอบเช็คเลย
มาลงมา
อ้าวมามาพี่บอยอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผมอ่า
ปึ๊บนี่นี่นี่
อ่าอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างลงอ่า
แล้ววันนี้โรงเรียนพุทธิโสพลก็รับไปห้าหมื่นบาท ครับก็ถึงณตรงนี้แล้ว ท่านผอขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมากนะครับทาง รายการก็ให้โอกาสสำหรับเด็ก
ครับ ครับ
ชาวเชียงใหม่ของเรานะครับคิดว่าต่อไปก็คงจะมาให้โอกาสอีกนะครับทุกครั้งดูแต่ทีวีวันนี้ได้เจอของจริงแล้วครับครับ
ครับ อ่า เออได้เจอจริงยินดีด้วยนะครับดีใจด้วยครับครับ ตอนนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่บอยพิษณุด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกัน
ถ้าคุณแน่คุณต้องไม่แพ้เด็กเด็ก